Horajarnchannel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน สวัสดีครับมาพบกับ Horajarnchannel มหาจังพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะนำเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีกุมภ์นะครับพยากรณ์ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกหก นะครับในแง่มุมของการงานการเงินความรัก ตัวเลขโชคนะครับและมุมต่างๆที่น่าสนใจนะครับมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องที่จะมาพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของจิตใจนะครับจิตใจของชาว กุมภ์ในช่วงเวลานี้นะครับถือว่าคุณมีปัญญาที่ดีมากๆนะครับอันเนื่องจากคุณมีการเรียนรู้ถึงสติ และเรียนรู้ถึงเหตุผลต่างๆได้ดีมากๆนะครับเอาประสบการณ์มาทำให้เกิดปัญญาเปลี่ยนแปลงนะครับไปสู่ความหรูหราของจิตใจมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นช่วงที่คุณมีความมั่นใจมากๆในการทำสิ่งใดก็แล้วแต่นั่นเอง ในมุมตัวตนนะครับตัวตนของชาวกุมภ์นั้นนะครับ คุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะครับทำธุรกิจสร้างกำไรกินยาวถึงอนาคตที่ดีด้วยนะครับที่คุณทำที่นี้ได้เพราะว่าคุณมีทีมงานมีพรรคพวก มีหุ้นส่วนชีวิตนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับคอยเป็นตัว support ทำให้การงานหน้าที่ของคุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย ในมุมการงานนะครับการงานของลัคนาและราศีกุมนั้นนะครับคุณประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงนะครับสร้างความยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงานได้ดีได้อย่างเป็นประจักษ์นะครับเป็นความหวังของ คนใกล้ตัวของคนใกล้ชิดอีกด้วยนะครับ คุณวางแผนระยะยาวนะครับในการขยายงานของคุณเรื่อยๆนะครับเพื่ออะไร เพื่อสร้างความสำเร็จในระยะยาวนะครับให้มากกว่าในปัจจุบันนะครับ สองถึงสาม เท่าตัวอีกด้วยนี่คือเป้าหมายของคุณในใจนั่นเอง ซึ่งการทำงานของคุณเนี่ยคุณมักจะใช้คนที่คุณไว้ใจเป็นพิเศษอาจจะเป็น ญาติพี่น้อง ที่คุณรู้พื้นฐานของคนคนนั้นเป็นอย่างดีนะครับคุณไว้ใจได้นะครับว่าจะ เลือกใครมาทำงานคุณคุณจะเลือกคนที่คุณคุ้นเคยและรู้นิสัยใจคอเป็นอย่างดีและสามารถที่จะ ช่วยเหลือคุณได้อยู่ตลอดเวลานะครับ คุณเน้นทีมงานเดิมๆที่คุณผ่านมือมาและคุณรู้นิสัยใจคอแล้วนะครับ ในการต่อยอดในการขยายงานในอนาคตเป็นสำคัญอีกด้วยนะครับส่วนคนรอบนอกนะครับคุณมองว่าเป็นปัจจัยอันดับที่สองนะครับเป็นปัจจัยรองๆนะครับที่คุณจะให้ความสำคัญนั่นเอง ในมุมการเงินนะครับการเงินนะครับชาวราศีกุมนะครับเน้นการลงทุนในระยะยาวลงทุนใหญ่เพื่อการค้าลงทุนที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับคุณอาจจะเน้นหาเงินสดจากการเก็บค่าแผงเก็บค่าเช่ารายวัน รายเดือนนะครับแล้วต่อยอดนะครับเป็นความร่ำรวยและมั่งคั่งในอนาคตนั่นเอง ชาวกุมถือคติว่าช้าๆแต่ชัวร์และใช้คนที่คุณมั่นใจ ใช้คนที่ไว้วางใจได้มากที่สุดนะครับ ในการจัดแจง จ้าง จัดแจง ให้เป็นตัวแทนของคุณประมาณนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นเรื่องของการบริหารเงินของคุณเนี่ย คุณถือว่าคุณทำมันได้ดีและไปได้เรื่อยๆนะครับคุณสามารถขยายฐานไปสู่มวลชน คนหมู่มากส่วนใหญ่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็เพราะว่าคุณมีการขยายตัวของทีมงานที่คุณไว้วางใจให้อยู่ในสเกลที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบค่อยเป็นแบบค่อยไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับอนาคตจะมีความแข็งแกร่งและเป็นปึกแผ่นอย่างที่คุณต้องการอีกด้วยเงินเครดิตระยะสั้นๆเนี่ยคุณไม่เน้นปล่อยเชื่อนะครับคุณเน้นเงินสดเป็นหลักสำคัญฉะนั้นนะครับในเรื่องของกระแสเงิน เงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยคุณจึงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะคุณมักจะพยายามที่จะหารายได้เป็นรูปตัวเงิน เติมเงินสดมากกว่าเงินหมุนนั่นเอง
ในมุมความรักของชาวลัคนาและราศีกุม พวกคุณนั้นนะครับให้คำนิยามของความรักว่ารักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับในความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอนของความรักของชาวกุมนะครับผลประโยชน์ด้านความรักทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยแต่ยาวนานนะครับความรักไม่ใช่เรื่อง แค่การทำงานบ้านอย่างเดียวเท่านั้นสำหรับชาวกุม เป็นเรื่องของการช่วยกันเชิดชูฐานะชื่อเสียงร่วมกันต่อยอดความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ ร่วมกันให้มากที่สุดอีกด้วย คู่รักของคุณ มักมีอุปนิสัยใจคออย่างไรในช่วงเวลานี้ เขาหรือเธอนั้นนะครับมักจะมีทั้งความนุ่มนวลและความแข็งกร้าวนะครับรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะครับในการคบค้าสมาคมกับใครก็แล้วแต่นะครับรวมถึงมีเสน่ห์แต่ไม่ได้เจ้าชู้นะครับดูดีพูดจาดีนะครับพูดจา เฉพาะสิ่งที่จำเป็นนะครับอาจจะเฉพาะสิ่งที่จำเป็นที่เกี่ยวกับงานการเงินแบบที่มีสาระสำคัญเท่านั้น เธอ เขานั้นนะครับมีความรอบคอบในการบริหารทีม สร้าง
จุดแข็งของชาวกุมนะครับชาวกุมมีความสามารถมีความรอบคอบในการบริหารทีมสร้างความสำเร็จได้ดีนะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างนะครับจากการเดินทางที่ต้องทำบ่อยๆนะครับ แต่ว่าเมื่อการไปดูถึงสถานที่งานเนี่ยทำให้อุปสรรคต่างๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เล็กน้อยนะครับแม้ว่าจะมีการแข่งขันสูงนะครับแต่คุณก็ไม่กลัวคุณสามารถที่จะเอาชนะจากการกลั่นแกล้งต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับคุณมีความมั่นใจและเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาในการแก้ไขปัญหา อีกด้วยนะครับ มาดูมุมตัวเลขนำโชคมาบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับลัคนาและราศีกุมในช่วงเวลานี้ก็คือเลขศูนย์เลขสี่และเลขห้านะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับลัคนาและราศีกุม ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกหก นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ